บันทึกความจำวันนี้ที่ยี่สิบสามสิงหาคมสองพหรอยสิห้าแต่ก็จะพูดของเรื่องวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมสองพรอสิห้า <c oughs> เป็นการบันทึกความจำถึงแม้ว่าเสียงจะไม่ดีก็ไม่เป็นไรพอฟังรู้เรื่องก็ใช้ได้ เมื่อวันที่2สิงหาคม2565วันนั้นเหนื่อยมากเพราะตอนเช้าต้องบันทึกเสียงต้องทำธนานัดด้วยต้องบันทึกเสียงด้วยบันทึกเสียงไปหนึ่งชั่วโมงก็เหนื่อยร่างกายไม่ดีแต่พนนอนอ้ไปตอนพักผ่อนนิดหน่อย แล้วก็มีความรู้สึกว่างานที่จะต้องทำมีอยู่หรือไม่หลังจากนั้นเราคิดเรื่องงานเสร็จก็เริ่มจับอนาปานุสติกรรมาฐานตั้งอารามณ์สบายเพราะจับอนาปานติพรมให้ใจเข้าไม่ทันจะให้ใจออกจิตก็เริ่มเรียบมาจิตเริ่มเรียบแล้วก็ได้ยินเสียง ว่าวันนี้ก่อนที่ไปสวรรค์ให้ไปสนักงานผมก่อนท่านเป็นเสียงของพยายมก็หันไปตามเสียงท่านพยายมกับานายบัญชีท่านมาทั้งสององค์เมอวันเมื่อวันที่จี๊สองนี่แปลกท่านมาในรูปเครื่องทรงเต็มยศมีเสด,ดามีรองเท้ามีตรเเสร็จ แพร่ราพเป็นยักษ์สวยงามมากก็ถามท่านว่าจะมีเรื่องอะไรหรือท่านบอกว่าไปเขาแล้วกัน <c oughs> ไปที่นอนแล้วจะรู้เองว่ามีเรื่องอะไร <c oughs> ก็ตัดสินใจจัไปตามท่านพอจะก้าวเดินเครื่องแต่งกายเก่าก็หายไปก็มีเครื่องแต่งกายใหม่เข้ามาสวม เป็นเครื่องแต่งกายชุดสีขาวเพชรกับสีขาวขาวล้วนหมดแถวพราบริยับก็เดินตามท่านปัญญย,ายามก็ทำนายบัญชีไป <c oughs> เมื่อใกล้จะถึงวิมานของท่านก็ปรากฏว่ามีเทวดายืนสองแถวคอยรับเห็นจะรับปัญญยงาาลำชีมากกว่าก็ถ้าเป็นนาย นาเทวดาทั้งหมดวันนี้ก็ไม่มีใครแต่งตัวเครื่องทํางานเพียงการแต่งตัวเต็มยศหมดขั้นเดินฝ่าฝันคณะาเทวดาไปแล้วมองเห็นข้างหน้าเป็นโรงวิธีใหญ่ความจริงที่นั่นเป็นในบริเวณอ้วยมายของปยายมเป็นโรงวิธีใหญ่สวยสดงามมากเป็นสีทองสีทองผส,สมแก้วกว้างขวางมาก แล้วก็มีแท่งแก้วประสมทองตั้งอยู่กลางแล้วก็มีเขาอี้แก้วประสมทองตั้งอยู่เรียงรายก็รู้ว่าที่ตรงนี้เป็นที่ของเราก็นั่งอยู่ที่เขาอี้ทองเขาเขาอ,อ,อ,อี้ทองประสมแก้วนี่เมื่อพระยายมท่านนั่งในบัญชีนั่งแล้วก็ถามว่าไม่เห็นนี่อะไรนี่ ไม่จะห้องว่างๆ่าออ้ไรบอกท่านอะไบอกว่าวัเดียวก็มีพอท่านพูดจบก็ปรากฏว่มีเทวดามนงฟ้ามาเกินกว่าแสงคนที่รู้ว่าเกินกว่าแสงคนก็พยายมท่านบอกพยายมก็นาบัญชีจะบอกว่าวันนี้เทวดากำนงฟ้ามาเกินกว่าแสงคน แต่งตัวชุดสีขาวล้วนชุดสีขาวไม่ใช่ผ้าเป็นแก้วแก้วขาวมานั่งอยู่เบืองหน้าก็แปลกใจว่าเรื่องที่พรจะเจ้าสมเท็มเรวดาก็ปรากฏวมีอยู่แล้วที่เทวเท,ว,ทวสภาแต่ว่าที่นั่นมีการแต่งตัวหลักสีตามบุญบารมีของตน แต่ว่าที่นี่เทวดาเป็นสีเดียวกันหมดเป็นสีขาวหมดก็คิดในใจว่าเทวดาพวกนี้คงจะเป็นเทวดาชั้นยามาเพราะนึกท่น,นี้ธรรมญาญมต้องบอกว่าใชา่เป็นเทวดาชั้นยามาเป็นชั้นที่จะมาเป็นกุศลต่อถา้าถามว่าเทวดาจะมาทําไมท่านจะมองไปที่เทวดา ว่ามีเทวดาองค์หนึ่งมาบอกว่าผมเพิ่งเกิดใหม่ครับเพิ่งเป็นเทวดาใหม่ๆหม่เพิ่งเกิดวันนี้เองเพิ่งเกิดพร้อมกันสามองค์้นอกจากนั้นก็เป็นเทวดาเรื่องเก่าก็ถึงว่าเทวดาพวกนี้มาจากไหนบ้างก็มีเทวดาหลายท่านเพราอผมกับฉัน เคยเกิดเป็นสุนัขของท่านเทวท่าทรงพวัชพา,านแล้วก็พัดพัดโพดังนั้นว่าเทวดาสุนัขขอโทษสุนัขที่ไปเกิดเป็นเทวดามองดูแล้วเกินกว่าร้อยองค์ที่แปลวมาที่ตายไปแล้วนะเขาเกิดเป็นเทวดาเขาแต่งตัวที่ทุกขาร้วน เต่งแปงสวยสดทุงามมากก็ถามเทวดาวนั้นว่าท่านมีความต้องการอะไรเทวดาใหม่เทวดาใหม่ก็บอกว่าผมอยากจะให้ท่านบวชพระผมสุงตังองก็ถามว่าบวชเทําทำไมผมต้องการอานิสงสมบวรณรักครับก็ถามว่าในสมัยที่มีชีวิตอยู่เป็นคนทําไมจึงไม่บวช แกก็ตอบว่าหาเวลาบวชไม่ได้มันไม่ว่างแกก็ถามว่ามาเป็นนับไปเป็นเทวดาได้ยังไงทำยังไงถึงเกิดบนสวรรค์ไดในเมื่อไม่บวชธอก็ตอบว่าใสยบุญเล็กน้อยผมเป็นคนมีกำลังใจไม่แน่นอนการภาวนาก็ไม่แน่นอนการอุชาระก็ไม่แน่นอน หมายความบูชาพระไม่เนีนน่ยหมายความว่าไม่เป็นเวลาเฉพาะถ้านึกขึ้นมาเมื่อไรก็บูชาพระเมื่อน,นั้นเวลาภาวนาก็เช่นเดียวกันเวลาภาวนาภาวนาไปจิตมันพุ่งสร้างก็เลิกทําบ้างไม่จะทาบ้างมาทํากันจริงจังตอนป่วยใกล้จะตายที่ตอนป่วยครั้งนี้บาองคอันดับแรกมีการอึดเฉียดที่ท้อง แล้วก็เจ็บที่คอคือนน้ำก็เจ็บคืนข้าวก็เจ็บในเมื่อมันเจ็บก็ต้องทนคืนกินนึกในใจว่าการเกิดเป็นคนมันเป็นทุกอย่างนี้ทางที่ดีเราควรหาความไม่เป็นคนก็เป็นนึกถึงนิพพานตั้งใจภาวนาว่าพทุทโธ เคยอ่านหนังสือประวัติพระปาน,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 นี้นนท่นเขียนให้ใช้คำนาวพุทโธก็นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่อยู่ที่ศิ่าภนาไปพนาไปโรคก็คำเริ่มขึ้นในที่สุดก็ตายพอตายมาแล้วก็ปรากฏว่ามีวิมานสวยเครื่องแต่งกายสวยทัศมีสวย แต่ว่าสมีก็ดีวิมานก็ดีเค้ืองแต่งกายก็ดีสวยสู้คนที่เ,เคยทำบุญบวชพระไม่ได้ก็ถามว่าในชีวิตหนึ่งที่คนเขาบวชพระไม่มีใครมาบอกบุญบ้างเลยเธอก็บอกว่าไม่แต่ว่าไม่ต่างใจทำบุญชัดทำไปตามที่เขาขอมา เขาขอมาก็ให้ไปบาทถึงบ้างสองบาทบ้างสิบบาทบ้างยี่สิบบาทบ้างสักแต่ว่าให้ไม่ได้ตั้งใจทำบุญฉะนั้นรัศมีกายของผมก็ดีร่างกายก็ดีนิบายก็ดีจึงสวยสดชืนงามไม่เท่าคนที่เขาเคยเมตสงบทพระผมอยากจะ้ท่านจัดการบทพระของระองค์หนึ่งก็เร็กไม่ได้ เวลาเป็นคนทำไมไม่นึกถึงความดีความดีมีเยอะเขาบวชพระตัง้งคนก็ตั้งใจทำบุญทำไปอย่างนั้นมันเสียเปล่าไม่เคยประโยชน์ไม่มีศรัทธาทำไมถึงไม่ตัดสินใจว่าเขาบวชพระมันได้บุญเราไม่มีโอกาสจะบวชเราก็ร่วมบวชกับเขาให้ตั้งให้ตั้งใจเปน็นโอโซนที่ไม่ได้คิดอย่างนั้น การทำเพื่อเป็นการเสียไม่ได้จใจฉันช่วยจะฉันไม่ช่วยหรอกเพราเป็นเทวดาแล้วก็พอแล้วเวลาที่พระพุทธเจ้าเทศนํทำไมจะไม่ฟังพ้ายมบอกว่าเทวดาองค์นี้เพิ่งเกิดวันนี้ครับเพิ่งจะเกิดมาวันนี้ไปวิมาแล้วก็มาที่นี่ถามว่าอีกสององค์ม,มีความต้องการอะไร ที่สององค์ก็ตอบว,ว่าต้องการเหมือนกันครับแต่ไม่อยากขอถาว่าทำไมจึงไม่อยากขอคงคิดว่ขอท่านก็ไม่ให้จะได้บอกว่าฉันจะให้ทําไมความจริงเมื่อสมัยที่เป็นคนเขาก็บอกแล้วว่าทําบุญอย่างนั้นทำบุญอย่างนี้มีสงแบบท่านมีสงแบบนี้แต่พวกเราไม่เอาไม่เอาคัน ฉันถามพระแทนเทวดาทั้งสององค์ว่าก่อนจะตายในสมัยที่เป็นมนุษย์ทําบุญอะไรไว้จึงมาเป็นเทวดาที่นี่เ่าก็บอกว่าบุญที่ผมทำมันมีหลายอย่างแต่ว่ามันเป็นบุญผิวเผินเช่นการให้ทานก็ให้ก็ให้แบบเทวดาองค์ก่อนนั่นแหละเขาทานมาก็ให้แบบเสียไม่ได้ เขาทําบุญเท่ากับถึง,งพระประปาบุตรพระมาบอกบุญก็ทําประเภทเสียไม่ได้แล้วต่อมาในวันพระเขาไปไวัดกันเขาไปกับเขาไปทำประเณีพระให้สิลก็รับแต่ว่าไม่ได้รักษาสินกลับมาบ้านก็ทําบาปท,ทําเดิมวันดีไม่ละวันพระบ,บางทีก็ไม่ไปเว้น พระเจ้าท่เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นอาก,การอย่างนี้มันควรจะไปนรกทำ,ทำไมถึงได้มาเป็นเจวดาก็บอกว่าผมอ่านหนังสือประวัติของพ่อปานที่ใหาเขียนแต่ก็ผมไม่เคยรู้จักรู้จักตัวท่านะมานขอร้องพยายมบอกอยากจะรู้จักตัวถามว่าบ้านอยู่ที่ไหน เขาบอกก็ตอ่ว่าบ้านอยู่ใกล้เชียงตงุงใกล้เชียงตุงนี่มันเลยเชียงรายไปทขาเดิมมีอาชีพอะไรก็บอกว่ามีอาชีพทุกอย่างแม้จะขายฝิ่นก็ขายเฮโยอินก็ขายแต่รักบูรักไายไม่เป็นฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแต่ติดก็มีกุศลอยู่บ้างมีพระท่านไปทุด,ดง ทังการแนะนาให้ใช้ควาวานาเพราะไม่ต้องลงทุนมากเพราะการลงทุนผมไม่ชอบทุนไม่ค่อยมีด้วยท่้นก็ไม่อยากจะให้ใครเพราะทรัพย์สินหาได้ยากถ้าใช้การเป็นควาวานาแล้วบูชาพระไม่ต้องลงทุนไม่ต้องลงทุนผมก็เลยใช้วิธีบูชาพระกับคำว,าวานาเป็นปกติแต่ใช้เวลาไม่นานนัก ครั้งหนึ่งถึงเก้านาทีสิบนาทีก็เลิกจิตก็สงบบ้างไม่สงบบ้างเป็นเว่าการปฏิบัติจิตไม่เข้าถึงฌานแค่แค่อุปจารสมาธิแต่ก็อารมณ์แน่นอนไม่ได้บางครั้งก็ถึงบางครั้งก็ไม่ถึงบางวันก็ทำบางวันก็ไม่ทำไม่แน่นอนนักนี่พอตายมาก่อนที่จะตาย อาการที่ผมเป็นคือว่าแป็นอาการในทรงอกเป็นโรคในทรงอกคือเป็นนฝีในท้องนฝีที่กอดเขาเรียกว่ันโรคเมื่อวันโรควันถามมหามันมาพบมันก็จับกินกินยาสมุนไพรมันก็ไม่หายให้หมอฉีดยาก็ฉีดไม่ได้มาก เพราะกระตังไม่มีมองเข้าเงินก็ต้องทนทุกข์ทรมานมานานหลายปีแต่ว่าจะโรคนี้มันดีอย่างหนึ่งคืออารมณ์มันมัน,ม,น,ม,น,ม,นมันไม่รบกวนอารมณ์มันไม่มีทุกขเวทนามากเป็นจะเพียงว่ากําลังกายไม่ดีแล้วก็สั่นทรงตัวไม่ดีแต่ว่าจิตใจดี เดินไปไหนก็คล่องมันก็ไม่ไอเลยไม่เป็นที่สังเกตของคนถ้าถามว่าเวลาจะตายอาการเป็นยังไงเห็นแล้วไอ้ว,วันที่วก็ขณะที่ป่วยอยู่นั่นผมก็ภาวนาเรื่อยๆภาวนาว่าพุโทโธพุโทโธอยากจะไปหาท่านที่วัดท่าสงก็งไม่มีกระตางไปเลยใช้นังสือประวัติอของพระปานที่หลานชายไปเรียนที่กรุงเทพ ไปซื้อมาจากบ้านจะกำรเสริมถ้าซื้อเล่มอื่นอ่านก็ไม่ชอบใจชอบใจใน่ซื้อประวัติของข้อพานเห็นว่าท่านเที่ยวสวรรค์ก็ได้นรกก็ได้เป็นต้นก็อยากจะเที่ยวบ้างก็เป็นอะไว่าไม่มีโอกาสจะเที่ยวเพราะสมาธิไม่ทรงตัวมากนักถ้าเวลาป่วยนี่รู้สึกว่าขยันภาวนานหน่อยเอง ทำครั้งหนึ่งก็เพียงห้านาทีสิบนาทีถ้าไม่ถึงบ้างในที่สุดวันจะตายถ้าการใหม่บังเกิดขึ้นนั่นคืออาเจียนเปโรหิตอาเจียนอามาเป็นกระถนกระถนสองกระถนกว่าหมดแรงหมดแรงก็นอนใจสั่นลึกๆลูกกับเมียญาติพี่น้องคนข้างบ้านใครย่างเพียงเข้ามาดูกัน เขาก็ถนเลือดไปตั้งไว้ทุกคนมองเห็นก็น่าเสียคิดว่าครานี้คงจะตายแน่หมอก็ไม่มีมีหมอไม่กันแต่แต่สตังไม่มีเพราะว่าแถวนั้นมีแพทยศาสตร์พานิชมากแพทยศาสตร์เมตตาบารมีที่หาน้อยก็เลยต้องทนกินยาสมุนไพรนั้นก็ไม่ถูก ในจุดภาวนาไปภาวนาไปก่อนจะตายเห็นพระเห็นภาพพระพุทธรูปลอยอยู่ข้างหน้าก็ดีใจว่าเราเห็นพระหลังจากนั้นจิตก,ก็หลุดจากร่างกายที่ตอนจิตหลุดนี่บรรดาท่านท่านั้งหลายตอนนั้นทุกเวทนามันจะบรรเทามันจะไม่มีทุกเวทนาเลยจิตมีความรู้สึกเป็นสุขร่างกายก็เป็นสุข อาการป่วยต่างๆไม่ปรากฏอาการมันมีแต่ว่าไม่ปรากฏใน,นด้านจิตใจจิตจิตสงบภาวานาไปภาวานาไปแต่จิตไม่ถึงฌานก็ตายอีตอนตายนี่ท่านผมไม่รู้สึกตักวาตายแล้วก็ไม่รู้ออกมาจากร่างกายเมื่อไหร่มันรู้สึกต่เมื่อมายืนอยู่ข้างนอกแล้ว เห็นร่างกายที่นอนแบบอยู่ร่างกายสู้ผอมเห็นเลือดในกระโถนสองกระถนเสร็จก็ยืนมองหนูคิดว่าร่างกายนี่แสนจะสกปรกเราอยู่กับมันได้ยังไงตั้งหกสิบปีเสร็จเราทนทุกขเวทนาอยู่กับร่างกายหกสิบปีเสร็จร่างกายก็เต็มด้วยความสกปรกสโสโครก มันมีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไม่อยากจะเข้าไปอีกมาดูร่างกายใหม่ก็รู้สึกมีร่างกายเบาทั้งตัวสวยมีแก้วประดับสวยแก้วขาวเป็นเพชรขาวทั้งหมดเพื่อนเสื้อผ้าขาวเขาหยาบก,กายก็เขา,าก็ขหยาบตัวก็เบาก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะไปที่ใดที่หนึ่งที่เราควรจะไปได้ ก็ปรากฏว่าเกิดเป็นเทวดาเป็นเทวดาอยู่ชั้นยามาชั้นยามานี่แต่งตัวชุดสีขาวหมดก็เข้าวนาวิมานเรียบร้อยแล้วก็ลังดูที่ประสมบัติเห็นบริวารก็มากที่ปรสสมบัติก็มากสวยสดทงงามมิบาข็ขาวสวยมีบริเวณกว้างนั่งนึกถึงความเป็นมนุษย์ คิดว่าสมัยที่เราเป็นมนุษย์ถ้าเราไม่ประมาทเราจะดีกว่าน,นี้ถ้าว่าในขนาดเดียวกันก็มีเสียงบอกว่าเวลานิพพยายมกับนายบัญชีสั่งจัดวิมานเป็นพิเศษเพื่อรอรับเทวดาใหม่วันนี้ท่านจะไปไปนิมนต์ฤาษีจึงดำมาถ้าเขินไปชาจะไม่ทัน ถ้าว่าตามปกติฤที่ยังดำไม่จะไปเทวสภาเสมอทุกวันเมื่อฟังข่าวว่าฤษี่ยังดำก็ดีใจว่าเราไม่เคยเห็นตัวท่านไม่เคยรู้จักหน้าท่านเห็นแต่นังสือของพ่อปานอ่านแล้วก็ชอบอ,อกชอบใจมากจึงได้ออกจากวิมานตรงมาที่นี่ขอรับ คำถามอีกองหนึ่งถามว่าต้องการอะไรหรือองค์ที่สามองค์ที่สามบอกว่าผมต้องการเหมือนกันแต่ไม่อยากบอกบอกแล้วท่านก็ไม่ทําให้เจอหันมาถามองค์ที่สองบอกว่าเมื่อกี้ไม่อยากบอกจะบอกได้จะไม่ทำหรอกบอกก็ไม่ทําให้เพราะเพระเจ้าปทิเุแล้วเขาทุกวันพระเจ้าทำไปเทศจุดแล้วที่เทวสภา อยากจะได้องค์ที่สมงองอยากจะได้สังฆทานถ้าสังฆมิมานใกล้เขาถวายสังฆทานเป็นปกติที่ท่านไปซอยแสงลมบงังเขาวาถวายที่วัดตังมีมันของเขาใหญ่มากแล้วก็สวยมากแสงเขาไอ้มันกแสงสว่างมากตัวเขาก็มีเครื่องประดับสวยแสงสว่างก็มากมากกว่าผมเยอะ เขาไอยากจะให้่ารถวายสังฆทานให้เขาเลยบอกว่าฉันไม่ทำหรอกเมื่อเป็นมนุษย์รู้อยู่แล้วว่าอะไรมันดีไม่ดีทำไมจะไม่ทำแกก็ตอบว่าผมเป็นคนจนครับเขาบอกคนจนทำไมจะถวายสังฆทานไม่ได้ถ้าเราไม่มีเงินเข้าข้าวเท่า,วา,วาวสวยสทกหนึ่งทศปีไม่มีข้าวเกลือสักก้อนหนึ่งเพื่อเป็นกับกิน ก็ถวายในหมู่คมพระไม่ต้องมาตั้งท่าถวายไหวมาอ,าอาีมานี้มายังมันเตีไม่ต้องว่าอะไรทั้งหมดเอาไปถวายพระที่วัดพระพระจะมีเกินสี่องค์พระตั้งแต่สี่องค์ไปเขาถือเป็นสังฆทานเท่านี้มันก็เป็นสังฆทานถ้าทําไมต้องรองเงินมากๆแกก็บอกว่าทา,ายกเขาอยู่ข้างบ้านเขาแนะนํา ข้าถาวายสังฆทานต้องมีพระเป็นตัวพระองค์สองเาถากับข้าวหนึ่งเทาแล้วก็ขนมอีกหนึ่งเท้าข้าวโซอีนหนึ่งกระมังให้นิมนต์พระมาห้าองค์ขึ้นไปจึงจะเป็นสังฆทานนี่ผมพบทายกงโง่งแบบนี้ผมก็เลยง่อกับทายกหัวเรากับทายก เพรนว่าการถวายสังฆทานเนี่มาตอนไม่ต้องใช้มากใช่ไหมพระไม่บอกก็เลยบอกว่าไม่ต้องใช้มากถ้ามีน้อยทําน้อยถ้ามีเงินหนึ่งสตังก็ข้าพฏิาวัิบอกผมค่อยผมขอถวายเป็นสังฆทานครับเงินหนึ่งสตังนี่เท่านั้นก็จะมีอานิสงส์สังฆทานแกก็บอกว่าน่าเชียดใยเคยถามว่าพระพุทธเจ้าคือประเทศสิทธวัสภา้าทําไมจึงไม่ฟัง พยาโยบอกว่าเทวดาองค์นี้เพิ่งเกิดเหมือนกันครับเพิ่งเกิดวันนี้เท้งหมดสามองค์ให้มองไปดูเทวดาข้างหลังให้ขาวเพิ่มเต็มไปหมดเป็นเทวดารุ่นเก่าบ้างรุ่นใหม่บ้างแต่ว่าทุกองค์ผ่านสำนักพระพุทธเจ้ามาแล้วเคยไปเที่ยวเคยไปเที่ยวที่ผ่านมาแล้วก็ถามว่าท่านทั้งหลาย ต้องการอะไรบ้างมีไหมใครต้องการอะไรยกมือขึ้นได้บอกมาทรกองค์ก็พนมมือบอกก็เต็มแล้วครับฟังเทศจากพระพุทธเจ้าเต็มแล้วพระเจ้าเทศฟังง่ายพาใจง่ายปฏิบัติง่ายผมทําได้ทุกอย่างครับเทวาดาสามองค์ก็บอกว่าผมก็อยากจะเห็นพระพุทธเจ้าบ้างทำไมจะได้เห็น ก็เลยบอกว่าเป็นเรื broken, ่องของท่านฉันม <reci> ังคับท่านไม่ได้ฉะนั้นในเมื่อพูดตรงนี้ก็ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าอมทมทั้งมาประทับที่พระท่านสูง้่ันไปกราบท่านทุกคนก็กราบเมื่อกราบท่านเสร็จมาบอกว่าเทวดาทั้งหลายท้าทาคตมาในพยาเทศสงเคราะ์ เทวดารุ่นเก่าที่ฟังเทศไปแล้วรู้สึกดีมีสภาพระวระดีมากเวลานี้มีเครื่องประดับสวยกว่าเดิมพรัตมิกายสว่างกว่าเดิมก็มีเทวดาใหม่เพียงแค่สามองค์ที่เครื่องเครื่องรัศมีกายไม่เท่าเขาเครื่องประดับไม่ไม่สวยเท่าเขาเพิ่งเกิดใหม่เชน,นทั้งเต่าและใหม่จงฟังเทศ ให้ทุกคนมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายการไปเทวดาการเปนนงฟ้าบนสวรรค์ไม่เป็นตลอดการตลอดสมัยก็ต้องมีตายไปที่สุดนนนรกถ้าอยู่ใกล้เราเห็นนรกไหมทุกอง์บอกว่าเห็นอย่รลืมว่าทุกองค์ยังมีบาปถ้าว่าเทวดารุ่นเก่าที่ฟางเทพไปแล้วตัดบาปได้แล้ว มีกําลังเหนือบาปแต่สามองค์นั้นยังมีกําลังไม่เหลือให้ตั้งใจเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์สามอย่างนึกไว้ให้ขาดว่าเรามีความเคารพและการต่อไปตั้งใจรักษาศีลแล้วก็โน่นนิพพานถ้ทาที่ขึ้นข้างบนเห็นสภาพวัตถิพานใสแจ๋วเห็นชัดเจนหมด ใครนั่งอยู่ใครเดินอยู่ใครทำอะไร,รอยู่เห็นหมดทิฏทิพันม์เป็นเด่ที่มีความสุขมีวิมานอยู่อง,งละองวิมานหนึ่งหลังหนึ่งวิมานครับพระพระพระรารนหนันองไม่ปนกันถ้าต้องการปฏริพนันธ์ให้ตัดสินใจแบบนี้ว่าการเกิดปนมนุษย์มันเป็นทุกข์ก่อนที่จะตายเราก็ทุกข์ขณะที่มีร่างกายดีอยู่เราก็ทุกข์เพราะการงาน เราไม่ต้องการมนุษย์เป็นเทวดาก็ดีจริงแหละแต่ว่ามันดีไม่ได้นานไม่ชาก็หมดบรุบราาสนาบารมีเราไม่ต้องการอีกเราต้องการพระพานธุเดียวทําใจได้ไหมเทวดาทั้งสามองค์บอกว่าทำใจได้แล้วขรับดีใจเหลือเกินที่มาพบพระพุทธเจ้าถ้ากราบลงสามครั้ง เพราะนั้นว่าถึงเวลาพระเจ้าเวลาขับอาตมาก็กลับพระยาโย,ยก็เข้ากี่พักเทวดาทั้งหมดก็กลับกลับแล้วไม่กลับก็ต้องกลับเพราะเวลามันหมดธรรมดาญาโย,ย,ยมอุตบริษ์ทท่านผู้ฟังท่านผู้อ่านที่เป็นการบันทึกความจำจำไม่ได้แล้วก็บันทึกไว้เพื่อวันหน้าเพื่อใครก็ต้องการจะใช้ก็ใช้ได้ ถ้าว่าเสียงจะไม่ดีก็ไม่เป็นไรพอฟังได้เรื่องขอลาก่อนขความสุขสวัสดิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลยงมีเดบันดาท่านผูฟังและท่านผูอ่านทุกท่านทุกคนสวัสดี